กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อืมมาวนดูหน้าหวีทั้งหลายนะ เออสวัสดีครับ อืมวันนี้มาอยู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบ แล้ว โอ้ มันก็ใกล้จะจบแล้วนะท่านผู้ชมเพราะเลเวลผมสองพันแปดแล้วนะ อีกห้าร้อยเวลเองนะ ชิวชิวเอ้ย อะไรเนี่ย รับ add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  ขอฟังหน่อยนะท่านผู้ชมนี่ อ้าว ชิบหายละ โอ้ย ลืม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 ท่านผู้ชมลืม แม่สาวน้อยแบแม่ ฮึชอืม อึ๊บอึ๊บอืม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 ฟาร์มชิวๆฟาร์มชิวๆมาทุกผู้ชมเดี๋ยวไปลองไปเช็คอะไรตรงนั้นสักหน่อยนะครับว่าทำอะไรกันนะฟิว โอ้ทุกคนมาถึงแล้วเขาเต้นกันอยู่นะท่านผู้ชมนี่โอ้ my god Jesus อะไรกัน ไม่จะเชื่อเลยว่าคนเราเต้นกันอยู่แล้วฮะ นะท่านผู้ชมนี่ปูม ดึงดิง แดงแดง เกลียดพาให้คนดูไม่มีคนดูเลยเอ้ยไอ้นี่มีขาด้วยเหรอไม่ใช่ เอ้ยมันมันนาเจสเราไปดูดีกว่าว่าข้างในมันขายผลอะไรบ้าง เอ้ยมันก่อนไม่ขายแล้วเนี่ย Dragon Freedom ก็ไม่ขายกันเลย อืมเหมือนผมจะต้องไปเกาะนู้นแล้วนะหรือเปล่าวะ ก็สงสัยเหมือนกันว่าผมต้องไปตรงไหนกันแน่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ แต่ไปตอนที่ผมรู้กันนะผู้ชม เอาละมันดูก็ไปดูมาแล้วนะมันต้องไปเกาะทะเลทรายตรงนู้นนะคนดูแต่ อี พี หน้าแล้วกันนะคนดู อี พี นี้ก็แค่เออแบบ เขาต้องฟังสุดท้ายนะคนดูนะ นี่ไปเลย ขี้แตกขี้แตก อืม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 ไปแล้วครับคนดูบ๊ายบาย
Take 'em to the chorus. Come here, girl.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
V I P.
Go ahead, be gone with it.
Drinks on me.
Go ahead, be gone with it.
Let me see what you're twerking with.
Go ahead, be gone with it.
Look at those hips.
Go ahead, be gone with it.
You make me smile.
Go ahead, be gone with it.
Go ahead, child.
Go ahead, be gone with it.
And get your sexy on.
Go ahead, be.